ยาหยอดตาแก้หนังตาตกจากโบช่วยได้แค่ไหน อังไม่เคยพูดชื่อยาเนาะว่าต้องใช้ยาตัวไหน จริงๆหลังฉีดโบแล้วหนังตาตก ยาหยอดตาที่พอจะช่วยได้ก็คือ Alphagan ค่ะ อันนี้เป็นชื่อการค้านะ ซึ่งร้านขายยาทั่วไปน่าจะไม่มีขาย แต่คนที่เจอปัญหานี้เนี่ย อังแนะนำว่าให้กลับไปที่คลินิกไปแจ้งทางคลินิกนะคะ คลินิกสามารถหายามาให้ได้ ซึ่งการทำงานของยาตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นการ reverse ฤทธิ์ของโบนะ ไม่ได้เป็นการทำให้โบมันคลายฤทธิ์ได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่เกี่ยวกัน คือการที่หนังตาตกเนี่ย มันเกิดจากโบไปโดนกล้ามเนื้อมัดด้านในที่ชื่อว่า แอล พี เอส แอล พี เอส มีหน้าที่ในการเปิดเปลือกตาขึ้น พอโบไปฮิตโดน muscle มัดเนี้ย มันทำให้ฟังก์ชันไม่ได้ หนังตาก็เลยตกลง ยาตัวที่อังพูดไป Alphagan เนี่ย เขาจะไปทำงานให้กล้ามเนื้ออีกมัดนึงเป็นมัดเล็กๆที่ชื่อว่า Muller Muscle ทำงานได้ดีมากขึ้น หดตัวได้ดีมากขึ้น แค่ชั่วคราว ฤทธิ์ของมันเนี่ยจะประมาณแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงแค่นั้น แล้วก็จะหายไป ซึ่งมัดเนี้ยมันก็ช่วยในการเปิดเปลือกตาได้ระดับหนึ่ง ดังนั้นอังว่ายาหยอดตาเหมาะกับคนที่มีปัญหาฉีดโบแล้วหนังตาตก แต่ว่าจะต้องใช้หน้า จะต้องออกงาน จะต้องเจอผู้คน แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจ อันเนี้ยก็สามารถช่วยได้เล็กน้อย แต่ทางแก้จริงๆอ่ะคือการรอระยะเวลาให้โบเขาคลายฤทธิ์ไปค่ะ ก็จะประมาณหลักเดือนนะ แล้วแต่คน แล้วแต่ว่าโดสที่ใช้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าตกไม่มาก โดนไม่เยอะ แบบโดสที่ใช้ไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใช้โดสเยอะ ก็อาจจะประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ ทีนี้คำแนะนำของอังนะ ถ้าเกิดว่าฉีดมาแล้วเจอปัญหาเนี้ย เราสามารถใส่แว่นกันแดดในช่วงที่มันแบบมีอาการก่อนได้นะ ช่วยอำพรางไม่ให้คนแบบสังเกตหนังตาที่มันตกไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ก็ ก็ช่วยได้ค่ะ แต่ที่สำคัญเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดแล้วมาเห็นคลิปนี้นะ สำคัญสุดคือการเลือกคุณหมอที่ฉีดให้เราค่ะ แนะนำว่าเลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์เท่านั้นนะ เพราะว่าความเสี่ยงอันเนี้ยถ้าฉีดกับคุณหมอที่มีประสบการณ์แล้วอะความเสี่ยงก็คือแบบน้อยน้อยมากๆเลยค่ะ